ปีศาจแดงขยายสัญญานักเตะ 4 ราย สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขยายสัญญากับนักเตะ 4 ราย ประกอบไปด้วยลุคชอว์ ดิโก้ ดาโล เฟร็ด และมาคัส แรชฟอร์ด ด้านมาคัส แรชฟอร์ด ที่สัญญาปัจจุบันของเขากำลังจะหมดอายุลงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเขาเป็นหนึ่งใน 4 ผู้เล่นของทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดง ที่ได้ขยายสัญญาออกไปอีก 12 เดือน โดยแมนยูกำลังเจรจาสัญญาระยะยาวสำหรับกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ เช่นเดียวกับลุคชอว์ ดิโก้ ดาโล และเฟร็ด สำหรับ 4 แข้งแมนยูที่มีรายชื่ออยู่นั้น ถือเป็นกำลังสำคัญของกุนซือใหญ่เอริกเทนฮากเป็นอย่างมาก โดยตอนนี้แมนยูต้องเตรียมพร้อมเพื่อรักษาผู้เล่นทั้ง 4 คนเอาไว้ในอนาคต ซึ่งเป้าหมายแรกคือการเก็บแรชฟอร์ดไว้ให้ได้เนื่องจากนักเตะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง ทีมในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ที่ต้องการเจรจากับนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้